กลับมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชม guru car นะคะพี่โก้เห็นบอกว่าเราจะพูดคุยกัน
ครับ
<coughs> ถึงเรื่องของการระบายความร้อนเป็นระบบในการที่จะระบายความร้อนของรถยนต์เผื่อที่ว่าใครเตรียมตัวจะเดินทางไกลๆยาวๆเนี่ยจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันสำคัญแค่ไหนแล้วมันมีพัฒนาการอย่างไรตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ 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 ก็รู้เอาไว้นะครับบางคนแหม เจอเพื่อนทักหน่อยไงเฮ้ยเดี๋ยวนี้รถมันไม่มีเข็มระบายความร้อนระวังนะเฟ้ย
อ่า
อย่างเงี้ยความร้อนขึ้นมาแล้วเครื่องดับไปนะระหว่างทางทำอะไรไม่ได้เลยนะ
คราวนี้กลัวเลย คราวนี้ก็เลยแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าไปไหนละฉันกลัวความร้อนจะขึ้นอยู่บ้านแล้วกันไม่ต้องออกไปไหน
ก็เดี๋ยวไปดูนะครับวิธีการดูการตรวจเช็คแล้วก็เรื่องของถ้าเกิด
ค่ะ
ความร้อนขึ้น
อืม
นะระดับ 1 2 3 4เนี่ยมันต้องมีการเตรียมตัวและการทำอย่างไรนะครับ
จะเป็นยังไง ค่ะ
อาจารย์สมคิดนะครับไกรสิงห์กูรูประจำของรายการเรานะครับจาก mms
ค่ะ
bosch car service นะครับจะมาให้คำตอบครับ
อืม ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับกูรูประจำรายการเราครับอาจารย์สมคิดไกรสิงห์จาก mms bosch car service อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับทุกวันนี้รถยนต์ออกมาหลากหลายมากมายนะครับรถเล็กรถใหญ่นะครับวิ่งบนท้องถนนเต็มไปหมดแต่ผมสังเกตอย่างนี้ครับอาจารย์บางคันเนี่ยอย่างรถเล็กๆเนี่ย
ครับ อืม
เรื่องของ ไมล์หรือเกวัดความร้อนก็ไม่มีใช่ไหมครับโอเครถรุ่นใหญ่ก็มีตรงเนี้ยไอ้เรื่องของระบบระบายความร้อนของรถยนต์วันนี้ต้องมาขอความรู้อาจารย์หน่อย
อ่า อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็ไม่แตกต่างนะระบบระบายความร้อนของรถยนต์จะไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเก่าเนี่ย หลักการเหมือนเดิมเพียงแต่ตัวเตือนเนี่ยอาจจะต่างกันรุ่นเก่าอาจจะมีเกจวัดความร้อน
ครับ
นะครับพอเกจวัดความร้อนขึ้นเที่ยงเนี่ยถือว่าโอเคถึงอุณหภูมิการทำงานของเครื่องยนต์ถ้าเกินมาบ่ายโมงร้อนแล้ว
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆไม่มีละ
นั่นสิครับอาจารย์
ก็เป็น ก็คนขับก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันว่าตอนนั้นความร้อนอยู่ตรงไหน <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาร้อนปุ๊บเกินสัก120องศาถึงจะมีไฟ pop-up โชว์
ครับ
ที่หน้าปัด
อืม
นะฮะงั้น คนใช้รถเองก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยความร้อนจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วง การจับ เรื่องของอุณหภูมิของเครื่องยนต์ก็ดีแล้วหรืออุณหภูมิของ หม้อน้ำก็ดีเนี่ย
ครับ
แม่นยำขึ้นใช้อิเล็กทรอนิกส์เข้ามามากขึ้นแต่ว่าจะถ้าเกิดไม่มีไฟโชว์เนี่ยแสดงว่าระบบระบายความร้อนดี
อืม ปกติ
ปกติ
ขอเริ่มอย่างนี้ก่อนครับอาจารย์ระบบระบายความร้อนเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วเขาทำหน้าที่ ช่วยเหลือเครื่องยนต์เรายังไงครับอาจารย์
โอเค ได้ครับ หลักๆเลยระบบระบายความร้อนถึงหม้อน้ำสำคัญหม้อน้ำนะครับแล้วก็ตัวพัดลมไฟฟ้า
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำ
ครับ
นะครับ3ตัวหลักๆนะครับที่จะเป็นปัจจัยในการให้รถเนี่ยรักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์ได้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะหม้อน้ำนะครับก็ต้องดูแลรักษาพอสมควรเรื่องความสกปรกเรื่องอะไรต่างๆยิ่งวิ่งต่างจังหวัดนะกลางคืนมีแมงเข้าไปจับตรงที่คีบระบายความร้อนเนี่ยก็ไม่ค่อยดีต้องล้างออกเหมือนกันนะครับไอ้ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำระบายความร้อนซึ่งจะต้องมีน้ำยาผสมด้วยเขาเรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
antifreeze นะไอ้ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวน้ำยาผสมกับน้ำธรรมดาเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้จุดเดือดของน้ำเนี่ยเดือดเร็ว
ครับ
นะครับนะฮะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของพัดลมไฟฟ้าในขณะที่เราติดเครื่องยนต์เนี่ยเราลองเปิดแอร์ดูพัดลมไฟฟ้าจะต้องทำงาน
ครับ
ไม่ใช่หยุดนิ่งเพราะพัดลมไฟฟ้าเนี่ยจะต้องระบายความร้อนเพื่อให้ระบบแอร์เย็นด้วยเพราะมันจะระบายระบบคอนเดนเซอร์ของระบบแอร์นะครับเช่นเดียวกันปั๊มน้ำเนี่ยต้องดูว่ามีรอยรั่วรอยซึมไหมถ้ามันรั่วซึมเนี่ยน้ำก็จะรั่วออกจากในระบบระบายความร้อนได้
ใช่ ครับ ครับ ครับอาจารย์3-4ตัวหลักเนี่ยอะไรที่มันมีโอกาสเสียหายหรือว่าบกพร่องมากที่สุดครับ
หลักๆเลยนะหม้อน้ำไม่ค่อยเท่าไหร่ ปั๊มน้ำเนี่ยโดยมากเนี่ยรถสัก 4-5 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีรอยคราบอาจจะมีคราบรอยซึมน้ำต่างๆตรงปั๊มน้ำ
ครับ
แล้วก็พัดลมไฟฟ้า
ครับ
บางทีไอ้ตัวขดลวดของมอเตอร์เนี่ยมันเสื่อมมันก็จะไม่ทำงาน
อืม ครับ
หรือถ้ามันทำงานอย่างแปรงถ่านมันเสื่อมไปเนี่ยมันจะทำงาน speed ไม่เร็วก็ทำให้ระบบระบายความร้อนไม่ดี
ครับฉะนั้นการตรวจเช็คเนี่ยเราควรจะตรวจเช็คระยะเวลาของการตรวจเช็คเนี่ยขนาดไหนครับอาจารย์
ก็ระบบระบายความร้อนเนี่ยถ้าเราบำรุงรักษารถดีๆตลอดเนี่ยควรตรวจเช็คทุก2 ปี
ทุกๆ2ปีกับทั้งพัดลมทั้งหม้อน้ำปั๊มน้ำเนี่ย
ครับทุก 2 ปี ครับครับ
นะครับอาจารย์
นะเขาเรียกว่าเช็ค เดินทางไกลด้วยนะครับอันนี้ทุก2
ครับ
ปี
ครับ
นะ
เอาเป็นว่าเนี่ยครับ 3-4 ตัวหลักเนี่ยก็ช่วยทำหน้าที่ระบายความร้อนแต่ถ้ามีส่วนหนึ่งส่วนใดบกพร่องเนี่ยเขาก็จะแสดงผลมาให้ที่คนขับได้รู้
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์แต่ถ้าเป็นรถที่ไม่มีเกวัดนะ
เกตวัดครับ
มีไฟเตือนขึ้นมา
ครับ
ไฟเตือนขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำยังไงครับหลังจากไฟเตือนขึ้นมาแล้ว
อันตรายแล้วนะแต่ว่าก็ยังสามารถขับได้เพื่อหาที่จอด อย่าดื้อขับไป
ครับ
ถ้าดื้อขับไปจนเครื่องดับเองเนี่ยน็อกเองเนี่ยนั่นอันตรายแล้วอาจจะฝาสูบโป่งได้ อาจจะถึงขั้นต้องโอเวอร์ฮอนเครื่องอันนั้นน่าจะเสียหายเยอะ
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยพยายามเลี่ยงหาที่จอดแล้วก็ พักสักพักหนึ่ง แล้วก็ติดเครื่องดูใหม่ถ้าไฟนี้หายไปก็ค่อยขับไปถ้าเตือนขึ้นอีกถ้าไฟเตือนขึ้นอีกก็หาที่จอดคือต้องตรวจแล้วล่ะว่าน้ำมันพร่องหรือว่าอะไรมันรั่วหรือเปล่าระบบ
ครับแล้วจำเป็นต้องดับแอร์ไหมครับอาจารย์
ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น
แต่ให้เป็นอันรู้กันว่าถ้าไฟเตือนแล้วอันตรายแล้ว
ครับ อันตรายแล้ว
หาที่จอดให้เร็วที่สุดหาที่พักให้เร็วที่สุด
ต้องหาที่จอด หาที่พักเร็วที่สุดเปิดฝากระโปรงหน้าดูว่า มันมีน้ำรั่วหรือเปล่าครับ
ครับ ครับเอาละครับก็เป็นการเตือนนะครับทั้งสองแบบไม่ว่าจะแบบเก่าหรือแบบใหม่นะครับแบบมีเกจวัดนะครับหรือว่าแบบเป็นไฟเตือนแต่ก็ให้รับรู้รับทราบว่ารถยนต์เนี่ยเขาคอย ตรวจสอบดูแลทุกระบบอยู่แล้วเพียงแต่เราต้องคอยหมั่นตรวจสอบระบบพวกนี้อีกทีอย่างเป็นประจำนะครับอาจารย์ความร้อนนี่ก็ทุกๆ2ปี
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับดูสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สมคิดครับ
ก็เป็นอันว่ารู้กันแล้วล่ะนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้รถคันไหนที่ไม่ได้มีเข็มวัดความร้อนที่มันไล่ตั้งแต่ขีดเล็กๆไปจนถึงแดงเถือกเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็อย่าไม่ต้องไปกลัวกัน
คือหนึ่งถ้าคุณเป็นคนดูแลเอาใจใส่รถนะ
ค่ะ
ตรวจสอบเป็นประจำนะครับพัดลมรังผึ้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องของ
อืม
น้ำหม้อน้ำนะครับพ่วกคูลแลนต์อะไรต่างๆก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ใช คือถ้าดูแลตลอดมันก็โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ประสบการณ์ตรง บรรดาสาวๆที่ชอบเอาตุ๊กตาหมีของคุณนี่นะคะ ไปวางไว้ตามหน้าปัดรถเนี่ย
ครับ
เพื่อความแบบกิ๊บเก๋น่ารักเนี่ยระวังให้ดี เพราะออยเคยแล้ว วางเอาไว้แล้วมันก็ไปทับช่วงที่เป็นตัวแสดงความร้อนพอดีไม่เห็น
ไม่เห็น ครับ
ขับไปเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วก็รถก็ดับไง ก็ทำให้ฝาสูบโก่ง
ครับ
คือเครื่องก็พังอ่ะว่างั้นเถอะ แทนที่มันจะพอค่อยๆเริ่มจะขึ้นเนี่ย ถ้าคุณรู้ก่อนเนี่ย อย่างที่บอกว่าคุณจอดรถก่อน โอเคได้ save เครื่องก่อนได้ ถ้าคุณไม่เห็นเลยแล้วมันกลายเป็นเครื่อง heat ทันทีเลยนะคะ ก็จบเลยเหมือนกัน
ครับ
นะ
คืออย่างหนึ่งคือดูนอกจากดูแลรถแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้แผงหน้าปัดต่างๆเนี่ย
อืม
เวลาคุณขับรถไปเนี่ย หลังจากออกรถแล้วช่วยเช็คหน่อยช่วยดูเขาบ้าง
ต้องคอยสังเกตนิดนึงนะ
เพราะว่ารถเขาจะมีอาการอะไรเนี่ยเขาจะสะท้อนออกมาที่แผงหน้าปัดข้างหน้าข้างหลังพวงมาลัยคุณเนี่ย
อืม
นะครับทุกอย่างทั้งหมดนะฮะ ลองเปิดคู่มือดูก็ได้ว่าถ้าขึ้นสัญญาณไฟแบบนี้
ว่าไฟนี้แปลว่าอะไรใช่ไหม
นะครับเป็นอย่างไร
อืม
นะแต่ว่าเดี๋ยวรถรุ่นใหม่เนี่ยจะบอกให้ว่าถ้าต่อให้ความร้อนมันขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าขึ้นเสร็จปุ๊บอุ้ยระเบิดแล้วรถจะพังแล้วฝากลมสู่บ
มันจะพังเลยเออ ไม่ใช ค่ะ
ฝาสูบโกงมันก็ไม่ขนาดนั้นมันก็จะค่อยๆแสดงอาการเตือนมาก่อนถ้าเราเห็นทันจอดหยุดเฉยๆจอดหยุดปุ๊บให้เครื่องมันเย็นลงเปิดฝากระโปรงสักพักขับต่อไปหน่อยเข้าอู่เข้าศูนย์
มันก็จะยังบรรเทาได้ เย็นลงอ่า ใช่
ก็ ยังไหว
เพราะแต่ถ้าคุณไม่เห็นอย่างออยเนี่ยนะ ออยฝืนขับไปจนกระทั่งแบบมันน็อกเลยอะคือนั้นเราไม่เห็นจริงๆ
ใช่บางรุ่นก็แอร์ตัดไง
ไม่รู้เรื่องเลย อ่า
คอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพัดลมระบายความร้อนมันเจ๊งแล้วนี่
ใช่ ใช่ มันก็ทำอะไรต่อไปไม่ได้แล้วก็คอย
ใช่ไหม ก็ต้องรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันเริ่มร้อนแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลกๆแต่ยังไม่จอด
ไม่ใช่จะเปิดวิทยุฟังเพลงอย่างเดียวมัน
ไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย
นะครับ
เออ นะคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์สมคิดด้วยครับ
ใช่ค่ะ ที่นำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามีรถยนต์ฮุนไดที่บอกนะคะ ว่าพี่โก้จะพาเราไป test กันนะคะ สักครู่เดียวค่ะ